บ่าวเพชรเห็นคอมเมนต์แล้วก็คันบ่ตอบพี่น้องก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรไปเห็นคอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นก็ถามว่า บ่าวเพชรถ้าเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นผู้นำ เป็นพ่อที่ดีของน้องมานา ทำไมไม่ออกมาปกป้องครอบครัว ไม่มาพูดแทนเมีย ทำไมต้องให้เมียพูดอยู่คนเดียว เป็นคนหลบอยู่หลังกล้อง นิสัยไม่ดี เอาเปรียบผู้หญิง หน้าตัวเมีย เป็นแมงดา จั่งซี้นะพี่น้อง บ่าวเพชรก็อยากบอกเหตุผลอยู่ว่า เป็นหยังบ่าวเพชรคือต้องบ่มาเว้าแบบนั้น เพราะว่าหนึ่ง บ่าวเพชรเป็นผู้ชาย พี่น้องต้องเข้าใจ เรื่องของน้องมนต์ที่ลาวเว้ากับพี่น้องในช่องคางคกสายจวด หรือว่าทุกสิ่งทุกวันที่เพิ่นเคยเว้าผ่านมานะ พี่น้องคิดเบิ่งให้ดี มันเป็นเรื่องของผู้หญิงเด้พี่น้อง <laughs> มันเป็นเรื่องของผู้หญิงที่เพิ่นเว้ากัน พิมพ์คอมเมนต์มา แล้วมีแต่ป้าเอากับน้องมนต์มา แล้วก็ตอบคอมเมนต์ลาวไป ผู้ใดด่าลาว ลาวก็ด่าคืนนะพี่น้อง คนมีหัวใจเนาะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของน้องมนต์ที่พี่น้องก็รู้กัน แต่ลองคิดเบิ่งว่า คือเพิ่นพิมพ์บอกว่า ทำไมไม่ให้แฟนออกมา ไม่ให้บ่าวเพชรออกมา ไม่ให้ผัวเธอออกมาพูดบ้าง พี่น้องลองคิดเบิ่ง คนมันหลายความคิด หลายพ่อพันธุ์แม่ ถ้าเกิดว่าบ่าวเพชรออกไปสู้กับผู้หญิงล่ะพี่น้อง เพราะว่าคนที่เว้ามาให้ครอบครัวเฮาก็คือผู้หญิงพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็อยู่เมืองนอก เพิ่นเป็นผู้หญิง คันให้บ่าวเพชรเฮ็ดคลิปเพื่อโต้ตอบกับเพิ่น เว้ากับเพิ่น บ่าวเพชรเป็นผู้ชาย พี่น้องลองคิดเบิ่ง นั่นล่ะเขาเอิ้น มันก็สิเป็นหน้าตัวเมียเนาะ <laughs> พี่น้องเนาะ นอกจากว่าอันไหนที่มันไม่ใช่ สิ่งไหนที่เขาพูดไม่ถูก แบบใส่ร้ายเรา บ่าวเพชรก็เว้าได้ บ่าวเพชรก็ออกมาปกป้องว่า อันนี้มันบ่แม่นเด้อ อันนี้มันไม่ใช่ อันเนี้ยบ่าวเพชรก็เว้าอยู่ แต่จากคอมเมนต์ที่เพิ่นพิมพ์มาน่ะ เพิ่นอยากให้บ่าวเพชรออกไปโต้ตอบแทนน้องมนต์ เป็นคนไปคุยแทนน้องมนต์ จึงซั่นบ่าวเพชรก็เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้หญิง ถ้าบ่าวเพชรไปเฮ็ดแบบนั้นนะก็ มันก็เป็นการสู้กับผู้หญิง พี่น้องลองคิดเบิ่ง ผู้ชายกับผู้หญิงเถียงกัน ผู้ที่เสียก็คือบ่าวเพชรเด้ เพิ่นสิเว้ามาแบบใด คันสิ่งที่มันบ่แม่น น้องมนต์เพิ่นก็สิเว้าให้บ่าวเพชรนั่นล่ะ เพิ่นเลยเข้าใจว่าทำไมถึงพูดแทนผัว ก็เพราะว่ามันคำว่าเป็นผู้ชายเนี่ย มันก็ค้ำคอบ่าวเพชร พี่น้องก็ต้องเข้าใจนะ ซึ่งมันผู้ชายหลายๆคนเขาก็บ่เฮ็ดกันเนาะพี่น้อง แต่มันเป็นเรื่องของผู้หญิงก็คือปล่อยเป็นเรื่องของผู้หญิงมันคุยกันเนาะ พี่น้องต้องเข้าใจบ่าวเพชรเนาะ เรื่องว่าฮักน้องมนต์บ่ฮักพี่น้อง ฮักน้องมะนาวบ่ก็ฮักอยู่แล้วนะ น้องมะนาวคือสายเลือด ส่วนน้องมนต์ก็คือคู่ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ้านหลังนี้ขี้ดินนี้มีได้ก็ย้อนเฮาสร้างมานำกัน มันก็ฮักพี่น้อง สิเว้าแบบนั้นบ่ได้ดอก ความฮักก็คือว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ความฮักของคนเฮาเนี่ยก็คือว่า เฮาบ่จำเป็นต้องแสดงออกกระดอกกระเดี้ยดอก ขอแต่ว่าเฮาเข้าใจกัน เฮาอยู่เคียงข้างกัน เฮาบ่ถิ่มกัน มีหยังเฮาค่อยเว้าค่อยจากัน ความฮักของคนมีหลายแบบพี่น้อง มันเป็นสิ่งละเอียดอ่อน มันเว้าบ่ได้ดอก ต้องให้เวลาเป็นเครื่องตัดสิน สิมาเว้าว่าบ่าวเพชรบ่ฮักน้องมนต์ ซื้ออะไรก็มาซื้ออยู่แต่ฝั่งไทยไม่ซื้อให้น้องมนต์ ก็บอกไปหลายเทื่อแล้วว่า เฮามันก็มีอยู่แค่นี้ คันเฮามีหลายเฮาก็ไปเฮ็ดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจเนาะ เฮามาทุ่มเฮ็ดกับตรงนี้มันก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้มีคือพี่น้องก็เห็นกัน เฮาก็เฮ็ดยูทูบกับพี่กับน้อง มีคนมาเว้าให้ลาว ลาวก็ปกป้องครอบครัวลาว อันที่ว่าลาวไปด่าคนไทย ไปด่าประเทศไทยนี่ บ่าวเพชรบ่ได้เข้าข้างน้องมนต์เด้ อันนี้บ่าวเพชรเว้าเป็นกลางเนาะ ลาวก็บ่ได้ด่า ลาวบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดทุกคนเด้พี่น้อง คำว่าลาวด่าประเทศไทย คำว่าลาวเว้าให้คนไทย ลาวก็ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยนาม ลาวเว้าให้คือว่าลาวเว้าให้คนที่มาด่าลาว มาพิมพ์ด่าลาว ลาวบ่ได้เว้าภาพรวมเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละสิ่งที่บ่าวเพชรซอยน้องมนต์ได้ก็มีแค่นี้แหละ คือว่าให้ความเป็นกลาง อันใดบ่ดีบ่าวเพชรก็ตักเตือน บ่แม่นว่าบ่ตักเตือนลาว แต่ว่าสิ่งใดที่เขาเว้าให้ครอบครัวเฮาแนวมันบ่แม่น ลาวปกป้องลาวมันก็เป็นสิทธิของลาว เพราะชีวิตของคนเฮานี่ อันใดที่มันบ่แม่นบ่ใช่ เฮาต้องออกมาปกป้องตัวเองนะพี่น้อง เพราะว่าไม่มีใครปกป้องเรานอกจากตัวเราเองและครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจ พี่น้องต้องเปิดใจกว้างมองน้องมนต์ด้วยกันว่าลาวโดนกระทำหยัง ครอบครัวลาวโดนกระทำหยัง ผู้หญิงคนนี้เป็นหยังคือต้องออกมาแบบนี้ เพราะว่าลาวโดนกระทำพี่น้อง คันพี่น้องติดตามมา ถ้ามองด้วยใจกว้าง เปิดใจให้กว้าง ลาวเว้าบ่เพราะก็เพราะว่าคนเว้าบ่เพราะกับลาว คนเฮามันเป็นไปบ่ได้ดอก อยู่ซื่อสิไปหาด่าคน บ่แม่นคนคลั่งนะพี่น้อง <laughs> ถ้าเกิดว่าชายคลั่ง ผู้หญิงคลั่งนะครับ เว้าไปอีกเรื่องหนึ่ง คุณตำรวจเขาก็ต้องมาสืบสวนว่าเป็นหยังจั่งคลั่ง เป็นจิตประสาทบ่ แม่นบ่ล่ะ คือเฮาเบิ่งในข่าว แต่น้องมนต์ลาวบ่แม่นคนคลั่งที่ไปหาย่างแก้ผ้า คือจั่งเว้าให้ลาวเนาะ บ่าวเพชรก็อ่านคอมเมนต์อยู่ก็ว่า เดี๋ยวอีกไม่นานก็เดินแก้ผ้ารอบหมู่บ้าน เดินตามถนน โอ้ย ลาวก็บ่ขนาดนั้น อันนั้นก็พูดเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ คันลาวเป็นคนแบบบ้าอีหลี ลาวก็ต้องย่างนำข้างนำทาง แก้เสื้อผ้าย่างเนาะพี่น้องเนาะ ถึงบางคนนี่ ถึงเขาเป็นคนบ้าที่แท้จริง เขาบ่ได้เป็นคนเลวก็มีเด้ แค่เพิ่น จิตเพิ่นเป็นบ้าซื่อๆ เพิ่นก็ย่าง แต่เพิ่นบ่ได้ทำลายไผก็มีเนาะพี่น้อง คนเฮา เอาเป็นว่าต้องเข้าใจลาวนำว่าลาวเป็นเพราะอิหยัง แล้วลาวก็บ่ได้เว้าทำลายคนไทย ลาวบ่ได้เว้าให้คนไทยทุกคน ลาวสิเว้าเฉพาะคนที่ด่าลาวเด้อพี่น้อง อันนี้บ่าวเพชรก็เป็นกระบอกเสียงให้ลาวได้แค่นี้เนาะ คำว่าฮักลาวบ่ฮัก ฮักลูกฮักเมียฮักครอบครัวฮักพี่น้อง ถ้าบ่ฮักเขาบ่ได้อยู่กันมาขนาดนี้ดอก เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ให้พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวเพชรฮักหมดคนที่เคยผ่านมาในชีวิตบ่าวเพชร คนที่เคยเข้ามาในชีวิตบ่าวเพชร บ่าวเพชรก็ฮักหมด แต่ความฮักของคนเฮานี่ เฮาสิบ่สามารถบังคับคนอื่นมาฮักเฮาได้พี่น้อง เอาเป็นว่าเฮาฮักเขา เฮาจริงใจต่อคนรอบข้าง แต่คนรอบข้างสิคิดจั่งใดกับเฮาก็อีกเรื่องหนึ่ง เฮาบ่รู้เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตตั้งแต่ต้นยันปัจจุบัน เฮามีความจริงใจกับคนก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะกับเพื่อนกับฝูงญาติพี่น้องมิตรสหายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรก็เว้าได้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าเข้าใจเนาะ ที่ให้บ่าวเพชรมาตั้งกล้องด่าแทนเมีย มันก็คือสิบ่แม่นแนวเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเพชรก็เว้าอยู่ คันสิบ่เว้าเลยก็บ่แม่น ก็ว่าบางทีเพิ่นใส่ร้ายว่าบ่าวเพชรไปค้ายาเสพติดบ่ คันบ่แม่นบ่าวเพชรก็ต้องเว้าว่ามันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฮักกันแพงกันแนวใดก็ให้โปรดเข้าใจบ่าวเพชรกับน้องมนต์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่เป็นหยังก็ต้องเป็นแบบนี้ มันต้องมีเหตุผลเป็นมาพี่น้อง อยู่ซื่อก็คือหนังนี่แหละ มันต้องมีเนื้อเรื่องซะก่อน ตัวละครจั่งสิเล่นนำได้เนาะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีแนวเป็นไปเป็นมา มีทั้งต้นและปลาย พี่น้องก็จั่งสิเข้าใจนะพี่น้องเนาะ บางคนก็เห็นคนหนึ่งพิมพ์มา เห็นกันพิมพ์ตามกระแส พิมพ์ตามกันก็มีพี่น้อง คนเฮามันต้องมาสัมผัสซึ่งกันและกัน มาคบมาหา คำว่าคำพูดของคนน่ะ มันไม่เท่ามือคลำนะพี่น้อง 10 ปากว่าบ่เท่าตาเห็น คือเพิ่นว่า 10 ตาเห็นบ่เท่ามือคลำนะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ว่าพี่น้องที่จำไว้ว่า หนึ่ง อีกคำหนึ่งก็ว่าไม่ทำการทำงาน ไม่มีงานมีการทำ บ่าวเพชรก็อยากบอกให้พี่น้องว่า คนเฮาถ้าบ่มีงานมีการเฮ็ดมันอยู่บ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาจะเอารายได้มาจากไส หนึ่ง บ่าวเพชรก็มีรถใหญ่ที่ต้องผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีน้องมานาที่ต้องเรียน มีปากที่ต้องกิน น้องมนต์ก็ต้องกิน บ่าวเพชรก็ต้องกิน มานาก็ต้องกิน การดำเนินชีวิตของคนแต่ละคนคู่มื้อนี่ อย่างขั้นต่ำก็ต้องมื้อละ 100 200 เนาะพี่น้องเนาะ คันเขาบ่เฮ็ดงานเขาจะเอาไสมากินเนาะพี่น้อง ก็คิดเอาแบบนั้นนะ เฮ็ด แต่ว่านี่นะ ยูทูบก็คืองานของบ่าวเพชร ก็คือถ่ายคลิปกับพี่กับน้อง นี่พี่น้องบอกผู้เพิ่นหวังดีเพิ่นก็ว่า เออ บ่าวเพชรขยันทำนะ ยูทูบก็คืองาน คันมีแนวถ่ายบ่าวเพชรก็ขยันนะพี่น้อง นอกจากบ่มีแนวถ่ายบ่าวเพชรก็ถ่ายในเฮือนซานให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าถ่ายในเฮือนซานก็ว่าบ่าวเพชรอวดอ้างเนาะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างบ่าวเพชรเฮ็ดไป เพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิป เฮาเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจ ในคันคนเฮาบ่มีงานมีการเฮ็ด มันจะเอามาไสมากินเนาะพี่น้อง คนอื่นให้ เฮาก็มีแต่ยกมือเอา เพิ่นให้ด้วยน้ำจิตน้ำใจ ให้ด้วยศรัทธา ให้ด้วยความฮัก ให้ด้วยความเสน่หา อันนั้นเฮาก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่น ก็บ่ได้ประมาท เอฟซีผู้เพิ่นให้ก็มีที่ผ่านมา แต่บางคนอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าขอทานออนไลน์ นั่นมันก็เป็นความคิดของเพิ่น เฮาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้ เอาเป็นว่าเฮาบ่เคยขอผู้ใด ถ้าเพิ่นให้เฮาด้วยความจริงใจ ด้วยความ เขาเอิ้นหยังนะ ให้ด้วยความศรัทธา เฮาก็ยินยอมเอาพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่เป็นคนร่ำคนรวย แต่เฮาบ่ได้ขอทานพี่น้อง เฮาก็บอกอยู่แค่เดียว เฮาเฮ็ดงานแลกเงินพี่น้อง บ่าวเพชรทำคลิปไปมันก็เป็นคอนเทนต์ของบ่าวเพชรที่เฮ็ดให้พี่น้องมาฮู้แจ้งฮู้จัก มันก็เป็นงานของเฮา แต่สิ่งแน่ๆ มันก็อยู่ที่ลำแข้งของเฮาสองผัวเมียเนี่ยหามาพี่น้องเอ้ย แต่เอฟซีผู้เพิ่นฮัก ป้าลุงเพิ่นฮัก เพิ่นให้มาด้วยความเสน่หา เฮาก็ขอบคุณยกมือ แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเฮาขอทานจั่งใด มันก็เป็นความคิดของเพิ่น เฮาห้ามบ่ได้นะพี่น้อง คนเฮาห้ามความคิดไผบ่ได้ เพราะว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะพี่น้อง พี่น้อง วันนี้สาวมนต์อยากได้เห็ดข้างทางพี่น้อง เพิ่นกำลังสิลงไปเอา บ่าวเพชรก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง พี่น้อง
เห็ดละโงกขาวค่ะ
พี่น้องกำลังเรียก
นี่หลุบได้ขายให้
<laughs>
นี่ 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 เห็ดละโงก
ได้ไหม
เห็นบ่นี่ ซื้อไปแกงกันนะ
เอาเห็ดไข่ไปรวมว่ากันจาน
จานเท่าไหร่แม่
แต่ลาวได้ถือ
เออ ครับ ครับ
50 50
<laughs> ยายลาวลดให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่น เท่าไหร่จาน 50 บ่ ได้ยินนางมนต์ว่า เพิ่นเอาสี่จานบ่พี่น้อง จริงๆ แล้วขาย 70 แต่ลาวลดให้น้องมนต์เอา 50 ได้ยินว่าจั่งซั่นนะ มนต์อ้างพี่น้องในมนต์ เท่าไหร่เจ้าซื้อนำเอื้อยเท่าไหร่บัดนี้
200
200 พี่น้อง เอ้ย ขอบคุณครับ พี่น้อง
บ่แม่นว่าแพง รับเข้ามา รับเข้ามา ที่ข่อยน่ะเซียนเห็ด ได้ซื้อเห็ดเขาเจ้านั่งขายเพิ่ม มันมีเห็ด
เซียนเห็ดก็ได้ซื้อเห็ด
แล้วก็ที่ข่อยจะลงมาเทื่อละสี่กะต่าห้ากะต่า
เออ ยายก็รับมาคือกันเนาะ
โอ้ย บ่มีเงินนี่เบิดแล้วนี่
เอาอันนี้ 200 ก็เอาไปอีกสองจานก็ 300 พอดี เอา เออ
เว้าขึ้นแฮง แฮงเงิน เอาจานละ 50 บาท
อ่ะ อย่าคิดยาก เออ
แค่นี้ก็ได้ถือที่ชุด
เออ เอาให้ขายดีๆ เด้อ
แกงอันนี้แหละกิน
ไป ไป โอเคครับ
พี่น้องเห็ดเนี่ย นี่ จานละ 50 บาท หกจาน 300 บาทพอดี เห็ดละโงกขาว แกงแซ่บๆ มื้อแลงนี่แหละ สดกินเต็มที่เลย ไปเก็บใบยะนางเฮือนพี่วันเนาะ ใส่ใบยะนางเอา บ่มีแต่ผักติ้วเนาะพี่น้องเอ้ย มาถึงบ้านก็ล้างเลยแหละพี่น้อง ล้างแล้วแล้วก็ลวกโลด มาล้าง วิธีล้างเห็ดเขาก็ลวกแล้วแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลวกแล้วเขาก็มานี่แหละ มาใส่น้ำยะนางนี่ ตำบักพริกใส่เด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
จังไดน้อ
ใบชะมวง
อ้าว คือว่าจะไปเอาผักติ้วก็ได้ใบชะมวงวะเนี่ย
บ่ได้ เขาแถมมานำเห็ดนี่แหม
อ๋อ ก็คือกัน ส้มปี๊ดคือกัน จำบ่ได้เลย สมัยเราไปทำงานอยู่ปั๊มน้ำมันนะ
ใช่
เออ ตอนบ่ไปอยู่ปั๊มน้ำมันกับน้องมนต์ ตอนเขาได้เฮ็ดคลิปนะ ก็เอาใบชะมวงนะ แทนใส่ต้มปลาต้มหยังกันแซ่บคือกัน
บ้านเขาเอิ้นใบชะมวงบ่
จักดิ พ่อก็บ่รู้
ใบชะมวง ใบชะมวงเด้อพี่น้อง
เออ เพิ่นพาเอิ้นใบชะมวง
ใบชะมวงกับใบชะมวง อันใบชะมวงมันอันเดียวกันบ่
เอาได้พี่น้องเบิ่ง ต้องใบมันนะ พี่น้องรู้ก็บอกกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่ง เอ้ย เครื่องปรุงเพิ่นมันคือ เอ้า แม่นหยังคือมีฮอดพันบัดนี้
มีเบิดหั่นแหละ มันอยู่ในนี่ก็มันก็อยู่ในนี่ล่ะ
ตำบักพริกพี่น้องบัดนี้ ใส่หม้อเพิ่นนั่นแหละ พริกเข้าไป
โอ้ยเนาะ
ไอ
I love you.
แซ่บบ่พี่น้อง เห็ดละโงก
แพงแฮง 300
300 บาท วานปานซื้อเนื้อกินเอาเลย ไม่ใส่ปลาแดก โอ้ย ปลาแดกแซ่บๆ พี่น้อง ปลาแดกกับปลาแดกขวดเด้ ปลาแดกเนี่ยก็ ปลาแดกมันเพิ่นปลาแดกเนี่ยก็แม่
ปลาแดกเฮ็ดเอาเอง
เออ ปลาแดกเฮ็ดเอาเองพี่น้อง บ่แม่นปลาแดกแบบคนซื้อสำเร็จรูปมานะ
ปลาแดกแบบอันเขาเจ้าเฮ็ดเอง
เออ เอาปลาแดกบ้านเฮา เอา จบ เอาพี่น้อง
พี่น้อง ใส่ผักอีตู่เราปรุงแล้วเรียบร้อย แกงเห็ดละโงก มา มา บัดนี้ตั้งกล้องกินนำกันเลยพี่น้อง กิ้งก่า
พี่น้อง อันนี้หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวแกงเห็ดละโงก
เก่งจังเลย
แล้วก็มาเล่นนำ
กิ้งก่า
พาเพิ่นนั่นเบิ่งโทรทัศน์
กิ้งก่า
เฮ้ย
กิ้งก่า หนู
เอ้ย
รู้ได้เหรอว่าหนูอ่ะ
แซ่บบ่แกงเห็ด แซ่บบ่
แซ่บ เอามา อันนี้ให้แม่มา